สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลำเพลิน Official เฮาฮอดหน้างานแล้วพี่น้องแต่ว่ามันเป็นตาย้านไหม มันเหมือนเป็นโรงเรียนเก่าแหละแบบ ไม่มีคนดูแลเลยอ่ะ ดูสิทางเข้า เข้าจั่งใดนี่ ฮะ อุ้ย อุ้ยอย่าว่าเถอะอย่าว่าเล่นนี่สมัยแลงอ่ะพี่พี่น้อง อุ้ย คือข่อยคือย่านเอา ไม่มี เป็นตาบ่มีอิหยังแท้เอา
เออมันก็มีอันนั้นแหละในอาคาร
มี
โจรหลายแท้ เห็นแต่บ่มีกว่านี้ก็อยู่พันละย้านอิหยัง น่าจะเพราะมันเป็นตาย้านเนาะสถานที่
ที่มันเว้าบ่เป็นให้บ่ปอง นี่ครับบรรยากาศก็เป็นตาย้านครับพี่น้อง เอออันนี้คือสิเป็นจั่งใดบุ เป็นตาได้นอนอยู่นี่บ่บุ มีผู้ใดปอมแปมกับบ่าวตุ้ย โอ้ยเนาะเขาว่าบ่มีอิหยังครับบ่มีอีหลีครับ พื้นที่ให้นะครับฮะได้คน โอ้ ได้หยังกินเนาะทางพี่ โอ้ยอย่าว่าอยู่จั่งซี้เถาะปาดว่าคันคันบ่ส่งข่าวมานี่ อันนี้บ่รู้เรื่องเลยนี่
มันแมปมันอยู่พุ่น
เออบ่ซั้นไปที่ไปแล้วนี่นี่ปาด วันนี้เราจะคือสิบ่คือดอกพี่น้องมื้อนี้ขออนุญาตเข้าไป นอนหม้องดีๆดอกจักมื้อหนึ่งเนาะ มื้อหนึ่งปาดนี่ต้องยกยกความดีความชอบให้ให้นักข่าวเด้ดีครับสวัสดีครับ
เรียกอะไร
ยกยกนิ้วโป้งให้เลยครับ
ลงทางสิ
บ่มากำลังมาฮอดแล้วพอดีมาเห็นมาเห็นสภาพก่อนนี่ที่หนูส่งให้เด้ก็เลยว่าปาดว่าคือดีแต่ส่ง
อ๋อ แล้วดู
ส่งเข้าไปในกลุ่มอันนั้นให้แหม
มันมาหนูหลงเขาบ้านดอนพิมานผมก็ปักหมุดไปดอนพิมาน
ติ
หนูได้อ้อมศาลหลักบ้านเขาจะสองรอบ
ก็เลยว่าดีดีโอ้ดีดีสุดยอดแฮงนี่ครับ
อันนักข่าวค่ะพี่น้อง
ท่านท่านบ่ได้คนนี้ครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่บ่สามารถมาหม้องนี้ได้ครับ เพราะว่าหลงทาง
ลงทาง นี่ความอยู่ความสอบนักข่าวค่ะพี่น้อง
แม่นครับนักข่าวครับสมสมแล้วครับ ของช่องน้องปอมแปม
เป็นไทยเฮาบ่นี่
มันคือเป็นคนละคนอยู่
เนี่ย
มันผู้นี้เด้อหันเนี่ย
ผู้ใด
เอา มาศูนย์สิบ่
<laughs> ฟาดคือใส่แว่นตาคือแท้วะ
มันเหลี่ยมมันมันเลี่ยมตาเวลาขับรถ
คืออันอันยุคยุคเกาหลีเหนืออันไหม
โรงเรียนนี่ล่างมาสิบห้าปีแล้วพี่
แมน
ชักอีหลี
อันนี้ก็ปาดโต
ทีมเจ้าภาพบริการบุญชาตินี้ประทับใจ
อย่าอย่าอย่าย่างใกล้เด้อมันสิล้ม อย่าหาอย่าหูแฮงเด้อ
เข้ามากวนไอ้เข้ามากวนเขาเลยใส่ของน้ำกวน
เอาสู้ๆผู้ใดอยากอาบน้ำ
เอาต้องขี่ใส่ก้อนเราเนี่ย
เนี่ยเจ้าก็ว่าไปอีกแล้ว
เอาอีนี่เดี๋ยวนะเพิ่นมาเปิดอ่ะเปิดกันในห้องก่อนห้องหอดก่อนห้องก่อนขี่ใส่ก้อน
ใส่เงินเจ้าภาพอยู่นี่ติ
นี่เลยนี่สภาพนี่นี่
ติเพิ่นมีข้าวกินบ่ <laughs> โอ้ยพี่น้อง
มีมีมี
สู้เขาครับสู้เขา ไม่ถึงหมอลำไม่สู้เขา <laughs> ไม่ถึงหมอลำไม่สู้เขา เอออีกจักหน่อยก็ บ่เป็นหยังครับอีกจักหน่อยก็ค่ำแล้วก็สิได้เล่นแล้วอดเอา
โอ้ยยิ่งข้ามอ่ะยิ่ง ยิ่งข้ามอ่ะยิ่งน่ากลัว
<laughs> ฟ้าสิอยู่จั่งใด ก็สิอาศัย เพิ่งนอนนำหมู่นี่ล่ะเนาะอืม สู้ๆเด้อครับทีมงานหมอลำ สำรวจพื้นที่ให้ก่อน ห้องน้ำพี่น้อง อุ้ย มัน มันไม่มีอะไรเลย เอออย่างน้อยเพิ่นเอารถห้องน้ำมาให้อยู่ดอก อันนี้ขึ้นได้บ่นี่ เออน้ำหมู่นี้นอนได้อยู่ดอกพี่น้องเอา เป็นเสื้อนอนได้อยู่คิดว่า คิดว่า น่าจะบ่ลำบากเกินไป อย่างน้อยเราก็มีที่นอนนะครับ อย่างน้อยๆเลยเด้นี่ อืม ยังไม่ได้รีวิวในห้องเลยนะเนี่ย บ้านบ้านผีสิง สวัสดี ว้าว ตกใจ เกือบแต๋วแตกค่อย สุดยอดครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้ฝน บ่เชื่อก็ต้องเชื่อพี่น้องครับ อิหยังก็บ่หยังก็ต้องไหว้ก่อนเนาะครับ นี่เห็นบ่ มันเป็นความเชื่อ ทางบุคคลครับพี่น้องนะครับ จั่งใดก็อย่าลืมให้กำลังใจครับโรงเรียนบ้านสนามครับโรงเรียนเก่า เออ ตำบล สาคูบ่เรียงอำเภอ สุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ขออนุญาตไปหา หม้องหลบภัยก่อน โอ้บ่แม่นไปหาหม้องนอน พักผ่อนร่างกายครับ นี่ละนำมื้อนี้ละ แต่ว่าหิวข้าวว่ะ จักสิไปกินหยังจั่งสิแซ่บ นั่นก็บ้านเจ้าภาพครับ นี่ นี่เรือนเจ้าภาพ เจ้าภาพเพิ่นก็ดีดีครับ เพิ่นจ้างมามันบ่มีหม้องลงก็เลยต้องหม้องลงนี่ คือสิบ่มีสังกะสีดอกเนาะมื้อนี้เนาะ เออ ครับไปพื้นที่ใดครับพ่อกับแม่ก็มาก่อนนะครับพ่อค้ากับแม่ค้านะครับ เพิ่นก็สิจองที่ก็สิรถ รถรถสิเข้าได้บ่ซั้นเดะนี่เบิ่งกล้องมา เนาะ โอ้ยผู้ใดอยู่นี่นี่ได้ลุ้นเดะ ได้ลุ้นนำรถรถบัสจักคันรถสิบล้อจักคัน พอกันบ่บ่พอครับส่ำนี้ เอาพ้อกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องบาส ลําเพลิน Official ครับ ครับให้กำลังใจครับทีมงานสาวน้อยเพชรแพงมื้อแลงพ้อกันนะครับมื้อแลง จักเวทีสิเปลี่ยนไปทางใด จั่งมาติดตามรับชมอีกนะครับ ช่วงแลงๆพู้นล่ะพี่น้อง นะครับโอ้ขออนุญาตเด้อบินก่อน นี่เป็นไง